สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพาไปชมโครงการโรงงานสำเร็จรูปของบริษัท The Icon Property จำกัดนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ย่านจังหวัดสมุทรสาครนะคะ บริหารงานโดยทีมผู้บริหารที่มากประสบการณ์นะคะ โดยรังสรรค์ผลงานการก่อสร้างโรงงานที่มีคุณภาพให้กับลูกค้านะคะ ภายใต้แนวคิดโรงงานที่มีนวัตกรรมการก่อสร้างด้วยภาพลักษณ์ที่โดดเด่นนะคะ และดีไซน์ที่ทันสมัย ทั้งการออกแบบภายนอกและการตกแต่งภายในนะคะ built-in พร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบครันเลยนะคะ และยังเลือกใช้วัสดุการก่อสร้างที่มีคุณภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ฐานรากไปจนถึงการตกแต่งภายในนะคะ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและก็ความเป็นมืออาชีพให้กับผู้ประกอบการยุคใหม่ค่ะ และเดี๋ยววันนี้นะคะเบนจะพาไปชมโครงการเอกชัยบางบอนกันนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
ตัวโครงการเอกชัยบางบอนตั้งอยู่ในซอย JR2 เดินทางเข้าออกได้ 2 เส้นทางจากถนนหลักพระราม 2 นะคะ วิ่งเข้าถนนเอกชัยบางบอน จุดสังเกตจะเห็นวัดโพแจ้ เลยไปอีก 500 เมตร เจอแยกวัดโพแจ้ เลี้ยวเข้าซอยบ่อดินเข้าไปนะคะ ผ่านหมู่บ้านเศรษฐศิริ ตลาดแสนสุข จะเห็นซอย JR2 อยู่ขวามือเข้าซอยไปก็จะถึงโครงการนะคะ หรือเดินทางจากเส้นพุทธมณฑลเข้าสู่เส้นถนนเศรษฐกิจ 1 เลี้ยวเข้าซอยคลองมะเดื่อ 12 หน้าปากซอยเป็นร้านบ้านยา 2 ขับตรงไปตามทางผ่านตลาดวาสนาอีก 3 กิโลเมตร เลี้ยวเข้าซอย JR2 อีก 1.3 กิโลถึงโครงการค่ะ การเดินทางเข้าออกสะดวกสบายและยังอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เช่นห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลมหาชัย โรงพยาบาลเอกชัย สถานีตำรวจ โรงเรียนทานตะวันไตรภาษา และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ ครบครันค่ะ โครงการนี้มีทั้งหมด 5 ยูนิต เป็นโรงงานติดกัน 4 ยูนิต และหลังเดี่ยวอีก 1 ยูนิต พื้นที่เริ่มต้นตั้งแต่ 96 ถึง 200 ตารางวา ราคาเริ่มต้นที่ 7.9 ล้านบาทค่ะ โดยรูปแบบโรงงานเป็นออฟฟิศ 3 ชั้น เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยให้กับตัวโรงงาน และเพื่อให้ผู้ประกอบการรู้สึกคุ้มค่ากับการลงทุนค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราอยู่หน้าโซนสำนักงานหรือว่าโซนออฟฟิศนั่นเองนะคะ ตัวประตูทางเข้าสำนักงานนะคะ จะเป็นประตูอลูมิเนียมนะคะ สูง 2 เมตร และกระจกที่เราใช้นะคะ เป็นกระจกตัดแสงสีเขียวนะคะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการป้องกันความร้อนนะคะ ลดความร้อนภายในอาคาร ก็จะช่วยเรื่องการประหยัดไฟได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ชั้น 1 เป็นโถงกว้าง สามารถจัดเป็นพื้นที่รับรองลูกค้าหรือต้อนรับลูกค้าได้เลยค่ะ พื้นที่ใช้สอย8คูณ8เมตร หรือ 64 ตารางเมตร ความสูงจากพื้นถึงเพดาน 3 เมตร บันไดทางขึ้นกว้าง1เมตร20 ขนของขึ้นลงได้สะดวกสบายค่ะ ในส่วนของชั้น 2 กั้นห้องออกเป็น 2 โซนสำหรับพื้นที่ใช้งานทั่วไปกับพื้นที่สำนักงานนะคะ ขนาดพื้นที่ใช้สอย8คูณ4เมตร หรือ 32 ตารางเมตร เพดานสูง 2 เมตร 50 และมีห้องน้ำในชั้นเดียวกันให้อีกด้วยนะคะ สำหรับชั้น 3 กั้นห้องออกเป็น 2 โซนเช่นกันนะคะ พื้นที่ใช้สอยขนาด8คูณ4เมตร หรือ 32 ตารางเมตร เพดานสูง 3 เมตร 50 สำหรับชั้นนี้ปรับความสูงเพดานขึ้นเพื่อให้รู้สึกโปร่งสบายนะคะ มีห้องน้ำให้ทุกชั้นภายในอาคารสำนักงานรวมทั้งหมด 3 ห้อง และอีก1ห้องสำหรับพนักงานในส่วนของตัวโรงงานค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมในส่วนพื้นที่ของตัวโรงงานกันนะคะ ซึ่งจะอยู่ด้านข้างของตัวสำนักงานนี้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ประตูทางเข้าโรงงานเป็นประตูเหล็กม้วนอัตโนมัติ กว้าง 6 เมตร สูง 6 เมตร พื้นที่ใช้สอยภายในโรงงาน กว้าง6คูณ20 เมตร หรือ 120 ตารางเมตรค่ะ ความสูงจากพื้นถึงเพดาน 11 เมตร หลังคาใช้ฉนวนกันความร้อนเพื่อลดความร้อนภายในโรงงานค่ะ ส่วนพื้นของตัวโรงงานสามารถรับน้ำหนักได้ 2 ตันต่อตารางเมตรนะคะ และมีการออกแบบผนังคู่กันไฟเป็นช่องลมเพื่อช่วยลดความร้อนลดเสียง การแตกร้าวจากการต่อเติมของโรงงานติดกันค่ะ ตัวโรงงานก่อด้วยอิฐมอญทั้งหลังเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวโรงงานอีกด้วยนะคะ ถนนหน้าโครงการกว้าง 8 เมตร ลูกค้าสามารถใช้ทางร่วมกันได้ค่ะ และยังมีโปรจัดเต็ม แต่งเฟอร์นิเจอร์พร้อม built-in ภายใน โซฟา 1 ชุด เครื่องปรับอากาศ 12,000 BTU 2 ตัว ตกแต่งสวนหน้าโครงการ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์หรืออื่นๆที่ทางโครงการจัดให้แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นค่ะ
เป็นไงบ้างคะโรงงานดีไซน์สวยออกแบบฟังก์ชันครบครันแบบนี้ ผู้ประกอบการยุคใหม่ต้องรีบมาจองกันแล้วนะคะ และนอกจากโครงการเอกชัยบางบอนนี้นะคะ ทาง The Icon Factory นะคะ ยังมีโรงงานที่ท่าเสากระทุ่มแบน และก็อีกหนึ่งโครงการที่ในซอยเบญจรงค์นะคะ สำหรับผู้ประกอบการที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปดูข้อมูลหรือว่าสอบถามเข้ามาได้ทางเพจหรือว่าเว็บไซต์ของ The Icon นะคะ ทาง The Icon ยังมีสถาบันการเงินนะคะที่ให้คำปรึกษาเรื่องยื่นกู้ได้ฟรีเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องฝากโครงการ The Icon Factory ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ